ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับในช่องการินบ้านสวยนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับพามาชมบ้านสวย
ครับ
ที่ตำบล <laughs> ตำบลวังทองใช่ไหมตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภู
ตำบล ครับ ครับผม
นี่พามาชมบ้านสวย
ครับ
นี่เลย สวยๆขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำ
ครับ
บ้านนี้ของแม่ล่มเนาะ
ครับผม
กับพ่อใหญ่ฝรั่งไทยเยอรมันเอ้ยกับพ่อใหญ่ ไทยเยอรมัน
อ่า
นี่มาเดี๋ยวพวกก่อนอื่นก่อนจะพาเข้าไปชมนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าทักเข้าไปในข้อความเพจนะครับ แล้วก็มีช่องทางให้ติดตามทุกๆช่องทางมีทั้ง TikTok ก็มี Facebook ก็มี YouTube ก็มีเข้าไปเมืองเข้าไปชมกันได้ บ้านนี้หลังนี้เป็นของแม่ล่ม
ครับ
งามบรรยากาศดีเป็นหลังแรก วิวภูเขาปูดูวิวภูเขาสิ บรรยากาศ วิวภูเขาโคตรงามเลย มาอยู่กับบ้านงามๆสิมาว่างอยู่ตรงนี้ เหมือนต่างประเทศเลยนะบรรยากาศเรานะอ่าเป็นหลังเดียวหลังแรก ของแถวนี้ของของเดินนี่
แถวนี้เลย
<laughs> ของเดินเนี่ยงามกว่ามูงามกว่ามูเอา
ครับ
บ้านหลังนี้ ราคาก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่เว้น
หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดครับ
หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทเว้นลดให้หมื่นหนึ่ง
ครับผม
สุดยอดดีหลี
ลดให้หมื่น อืม
<laughs> หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาท
เอา ครับผม
เออหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาท
อ่า
ถ้าติดต่อมาตอนนี้
อ่ามี
เดี๋ยวให้เขาไปถ้าติดต่อมาตอนนี้เว้นอาจจะลดมีของแถมอะไรบ้าง
ติดต่อมาตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันเห็นคลิปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับผมมีของแถมคือแอร์หนึ่งเครื่อง
อ่าแอร์
แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง
เครื่องทำอุ่นอีก
อ่าใช่ครับผม
สองเครื่อง ราคานี้เลย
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 แต่แต่มีข้อแม้นิดหน่อย
อ่า
ติดต่อมาก่อนสามสิบมิถุนาแล้วก็ ก่อสร้างต้องพร้อมก่อสร้างเลยนะไม่ใช่มาเซ็นสัญญาแล้วไปสร้างปีหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ ก็คือ อ่าถึงสามสิบมิถุนายนนี้เราจะมีการหลังจากสามสิบมิถุนายนเราจะมีการปรับขึ้นราคาบ้านไปอีกนะครับนะปรับขึ้นทุกบริษัท
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ในก่อนวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับเนาะก็มีของแถมตามที่โอเว่นบอกเลยแล้วก็ก่อสร้างภายในสามเดือนนี่นะครับเนาะ
ครับผม ครับ สามสิบมิถุนาสองห้าหกแปด
เอา มา กระเบื้องเป็นตัวเดิม
อ่า เอส ซี จี
เอส ซี จี สีเทาปีกนางนวลเนาะ
ต้องครับ
พื้นบ้านตัวนี้ยกสูง
อ่า
หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรครับ
บันไดห้าขั้น
ครับ
บ้านแกเข้าอยู่ไปแล้วนะ แกเขาอยู่ไปแล้วเต็มที่เลยผมพึ่งมาเนาะกะสิมี อ่า สิ่งของเนี่ยนิดหน่อยแต่ว่ากะกะงามคือเก่าอันนี้เป็นด้านข้าง
ครับ
ด้านข้างเราเป็นเนาะ หน้าบ้านกว้างเท่าไหร่เว้นลืมบอก
กว้างสิบสามลึก สิบเอ็ดจุดห้า
เออกว้างสิบสามเมตรลึก
อ่า
สิบเอ็ดจุดห้า เมตร
อ่า
นี่ใครที่มีพื้นที่ประมาณสิบห้าเมตรนี่ก็ทำได้แล้ว
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ อ่ะ
สิบสาม
สักประมาณสิบ สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดเมตรเหลือไว้ฝั่งซ้ายขวาฝั่งละสองเมตรเนาะ
อ่า ครับ
สีบ้านเป็นสีน่าจะเป็นสีบ้านน้องชินลงเลย
ครับ
สีมันจะออกอมฟ้าจังหน่อย
ครับ
อมฟ้าสวยตัวจริงสวยอันนี้ก็การเปื้อนก็เข้มมาหน่อยสวยกระเบื้อง
เทาเข้ม อ่า ครับ
เข้ามุมกระจกเป็นสีดำ
ครับ
อลูมิเนียมก็เป็นสี
เนียมสีดำ
ดำเหมือนกัน อันนี้เลือกได้
เลือกได้
อ่ากระเบื้องตัวนี้เลือกได้อันนี้ก็ยอดนิยมเรา
อ่า
เนาะเมื่อวานก็ไปถ่ายหลังนึงก็เป็นแบบนี้
เรียกว่าสีกะลินสีกะลินอ่า
เปิดได้นะนี่
ครับ
เนี่ยหน้าต่างเปิดได้นะโมเมนต์โมเมนต์เขามุมโชว์เท่ๆเสื้อเปิดได้เด้นี่เห็นว่านี่ช่องนี้เปิดได้
เปิดได้
เนาะ ข้างหน้ามีระเบียงนั่งเรียนรับลมแห้งอีหลีตอนนี้ถ้ามันได้ยินเสียงผมว่าลมแรงจริงมีระเบียงหน้าด้วย
ครับ ลมแรง ครับ
มีระเบียงหน้านั่งเล่นแล้วก็มีราวสแตนเลสให้เหมือนเดิมเนาะ ไปมีเสาโชว์นี่อย่างสีเลยเสาโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเสาโชว์เสาโชว์ไม่ใช่สีเดียวกันนี่ <laughs> สามสีหนึ่งสองสามคนละแบบด้วยดิคนละแบบด้วยดิ
อ่าอันนี้ อันนี้เข้มอันนี้จะออกสีกลางๆหน่อยอันนี้อ่อน
ครับอันนี้เป็นด้านหน้า หันหน้าเข้าขวามือ
ครับ
ตกแต่งเหมือนกันเลยกับฝั่งข้างเนาะเว้นเนาะ
อ่า ครับ
อย่างนี้ของมงคลแม่ลมมาจัดให้ผมหน้าบ้านเลย จัดหน้าบ้านเลยให้เออก็บอกไปตีกลางเนาะทำให้ลมไปตีกลางกับสิ่งงามขึ้น
อ่า
เอาไปอย่างความชอบมันเป็นความชอบ
สไตล์แกสไตล์แก อ่า
เป็นความชอบอันนี้ก็ตกแต่งเหมือนเดิมกระเบื้อง
ครับ
อ่ากระจกเข้ามุมเหมือนเหมือนเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
สวยงามระบบจัดปลวกเป็นไงเบ้นนี่
แถมให้ฟรี
อ่าแล้วก็เทพื้นรอบบ้านให้อย่างนี้เลย
ครับผม
แต่ว่าหญ้าไม่ได้ปลูกให้เด้ ปลูกหญ้าบ่เป็น อ่า
อ่า
เสาะร่องเล่นลาย
เล่นลาย
เหมือนเดิม
ครับ
เนาะเหมือนกันแล้วก็มีช่อง service ให้
ครับผม
ระบบจุดกำจัดปลวกมีให้
มีให้ฟรี
หนึ่งปีอาน้ำยาให้สองเทือ
ครับ service สองที
ฟรี ฟรีอันนี้เป็นด้านหลัง นี่ด้านหลัง มีตกแต่งประมาณนี้เลยแบบนี้เลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่เห็นว่าเพิ่นจัดแล้วเด้นี่
สวยงาม
อ่าแกจัดแล้ว ด้านหลังก็มีแปะกระเบื้องเล่นลายซ้อร่องเขาตกแต่งให้รอบบ้านเหมือนเดิมเนาะ
ครับ ใช่
ตกแต่งไปไม่มีอะไรด้านข้างฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันเนาะน่าจะเหมือนกันนี้เป็น
ระเบียงหน้าบ้านอ่า
เฉลียง อ่าเป็นเฉลียง มีระเบียงอยู่ข้างบันไดห้าขั้นกระเบื้องบันไดเลือกได้จมูกบันไดก็เป็นอลูมิเนียม
ครับ ครับ อลูมิเนียม
เนาะมีราว
สแตนเลสให้
อ่าสแตนเลสให้สองฝั่ง
อ่ามาตรฐานนะครับสามศูนย์สี่แข็งแรง
เนาะ อ่า มา ตัวนี้
อ่า
ระเบียงขนาดเท่าไหร่เว้น
สามคูณสามครับผม
ระเบียงขนาดสามเมตรคูณสามเมตรมันก็เป็นเสียนั่งได้กว้างนะกว้าง
ครับผม อ่า ใช้ใช้งานได้จริงนะ ใหญ่อยู่นะ
มานั่งแก้วเป็นลายสีขาวดำนะลายนี้เลย
ครับ ดำตัดขาว
อืมแล้วก็มีเป็นจมูกกระเบื้องเนาะเป็นคิ้ว
ครับ เป็นเหลี่ยม
นะครับเป็นคิ้วกระเบื้องเป็นเหลี่ยมสีเงิน
อ่า เป็นเหลี่ยม
กระงามตัดกันเขากับสแตนเลสดี
ครับ
บรรยากาศน่านั่งนะตรงนี้ก็มีตกแต่งให้นะตกแต่งให้ด้วยนี่มีตกแต่งให้ด้วย
อ่า อ่า นี่ แกมานั่งชิวแล้วนะเนี่ย
อ่าส่วนประตู
ครับ
ประตูไม่เป็นงานเพิ่ม
ครับ อยู่ในงบ
เนาะ อันนี้เป็นเป็นงานเพิ่ม
อ่า
ของแม่ล่ม
ลายมังกร
เราก็คืนเงินให้
ครับ
ราคาประตูเท่าไหร่ก็เพิ่มเติมขึ้นไปเนาะอันนี้สั่งได้สั่งเข้าได้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างใน
ครับผม ครับ
อ่า
อ่า
ครับ เปิดเข้ามา
ครับ
จะเป็นห้องรับแขกเนาะ
ครับ
ห้องรับแขกขนาดเท่าไหร่เว้นเนี่ย
ห้าคูณหกเมตรครับผม
ห้าคูณหกเมตร
อ่า
กระเบื้องเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบ
ครับผม
แต่แกเลือกเป็นด้านนะ
เป็นด้านอ่าเป็นด้านสี
สีด้านสีขาวลายหินอ่อนสีด้าน
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็นี่แหละวางโซฟาเฟอร์นิเจอร์แล้วเป็นอย่างนี้เลย
อ่า อ่า จับผู้ใช้งานจริงอ่า
อ่าผนังภายในก็เป็นสี สีเทา
เท่าๆหน่อย
skim ให้
ครับ
เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ฝ้า
อ่าหลุม
ฝ้า ฝ้าหลุมแถมให้สองจุด
ครับ แถมให้สองจุด
อ่าอันนี้ยกสูงเท่าไหร่ฝ้าสูงเท่าไหร่
อ่า ฝ้านับ นับยังไม่นับหลุมนะครับ ตรงนี้ฝ้ายกสามเมตร แต่ถ้านับหลุมไปเป็นสามเมตรยี่สิบอ่า
อ่า ฝ้าตรงกลางก็สูงประมาณสามเมตรยี่สิบเซนเนาะ
ครับผม
สามเมตรถ้าข้างๆกับประมาณสามเมตรทวนเนาะกว้างๆอย่างนี้เลย
สามเมตรครับ กว้าง
ฝั่งนี้จะเป็นทีวีนะเห็นไหมพูนี่ฝั่งนี้เป็นติดตั้งทีวีแล้วก็วางโซฟา
ครับ ทีวี โซฟา
ห้องก็ยังมีพื้นที่อยู่
ยังใหญ่อยู่
เนาะบ้านหลังนี้ขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนที่หนึ่ง
ครับ อ่า
อ่าฝั่งนี้เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อนนะห้องนอนห้องที่หนึ่งอยู่ตรงนี้
ครับผม อ่า
นี่ประตูน่ามีประตูได้ไหมเนาะ
ครับ
สวยสวยสวยเรียบเรียบสวยสวยดี ลูกบิดก็เป็นการโยกอันนี้เลือกได้มีคนพาไปเลือกไปเข้ามาห้องห้องนอนใหญ่ไหม
ครับผม อ่า
ขนาดห้องห้องนี้ขนาดเท่าไหร่เว้นห้องนอนใหญ่ดิ
ใหญ่มากนะครับ อันนี้ ห้าคูณสามจุดห้า
ห้าคูณสามจุดห้ามันกว้างเลยมันใหญ่มากเลย
ใหญ่
เนาะ
ครับผม
ผนังเราก็ skim ให้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ฝ้าเราก็มีฝ้าหลุมให้แบบนี้เลย
ใช่ใช่ครับนี่
มีเตียงวางเตียงแล้วก็มีพื้นที่อย่างนี้
ใช่
ห้องนี้ผมบอกเลยห้องนี้เนี่ยสวยมาก
ใช่ครับ
น่านอนมากเมืองวิวที่ล่ะ
อ่า
ดูวิว
รอบทิศทาง
มันมีวิวภูเขานะ
อ่า
อันนี้บรรยากาศยามแลงได้ดิบรรยากาศยามแลงได้ดิเมืองที่นอนเราแบบบรรยากาศน่านอนมากเลยโอ้ผมอิจฉาเราเลยกับตื่นขึ้นมานอนเมืองวิวแบบวิวภูเขาเนอะเว้น
อ่า ตื่นมาเห็นเลย
ตื่นมาเห็นวิวภูเขาเลยงามๆเลยมีต้นกล้วยแบบบัง
อ่า
แบบซับความร้อนเนาะ
ครับ
สวยนี่กระเบื้องเข้ามุมสวยๆจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
อ่า ห้องนอนห้องนี้บรรยากาศดีแล้วยังมีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้อง
อ่า ครับ
ห้องน้ำ อยู่นี้ขนาดเท่าไหร่เว้นห้องนี้
ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสาม ครับ
ห้องน้ำห้องนี้นะครับขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตรกระเบื้องงามงาม กระเบื้องเอากระเบื้องพื้นก่อนกระเบื้องพื้นเป็นแบบกันลื่นเนาะกระเบื้องพื้นแบบกันลื่นลดสเต็ปมีผนังกั้นเป็นผนังก่อลายกระเบื้องนี่เลย ผิวไม่เรียบนะผิวเป็น ผิวด้านๆมีลายเส้นลายสวยตัวนี้พอมาปูเข้ากันมาปูเข้ากันกับตัวนี้เป็นสีฟ้าเนาะก็สวยมีโมเสสวิ่งตัดหลังตอนนี้นะตัวจริงอะฟังนี่ยังเยอะ งามมากเลย งามงามเพราะปูเลี้ยงกันแล้วสวย สนใจติดต่อได้อันนี้เป็นของบ้านแม่ลม สุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าเรามีให้ช่องวางสบู่ในโซนอาบเราก็มีให้เนาะแล้วก็ มีโมเสสวิ่งตัดหลัง เนาะ พัดลมดูดอากาศอันนี้แกติดเพิ่มติดเพิ่มของเราจะมีเป็นตัวนี้ให้ อ่าเป็น บานบานกระทุ้งเนาะเป็นบานระบายอากาศให้เนาะกระจกก็เลือกได้เป็นอย่างนี้เลยอยู่ในงบประมาณ อ่างตัวอ่างล้างมืออาจจะมีเป็นงานเพิ่มนิดหน่อย ถ้าโดยรวมหลังงามเหมือนกันทั้งสองห้องนะ สวยๆต่อไปจะเป็นห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามจะอยู่ฝั่งนี้นี่อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ครับ อ่า
ห้องนอนที่สองที่สามอันนี้จะเป็นห้องครัวประตูห้องครัวได้เนี่ย
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามห้องนอนที่สองเป็นโซนหน้าบ้าน
ครับ
เนาะเป็นโซนหน้าบ้านขนาดเท่าไหร่เว้น
ขนาด สามจุดห้าคูณสามจุดห้า
ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเนาะมันมันมีของห้องนี้ก็มีของอยู่
ครับผม มีของ มีของเหมือนกันแต่ขนาดเท่ากัน
เนาะ ขนาดเท่ากันสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ครับ
เปิดดูได้นิดหน่อยดูได้นิดหน่อยครูดูได้นิดหน่อยไหมมี
อ่า
บานหน้าต่างเข้ามุมสวยๆแบบนี้เลย วิวภูเขาเหมือนกันอ่ามาครูอันนี้เป็นห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามเป็นโซนหลังบ้านนี่ไม่เข้านะของเยอะอ่าเป็นโซนหลังบ้าน ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกัน เนาะวางมีของแล้วเราก็ ดูตอนนี้ก็พอ skim ให้ทั้งหมดเรา skim ให้หมดนะครับภายใน ต่อไปตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ เนาะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม
ครับ
ขนาดเท่าไหร่เว้นห้องนี้
หนึ่งจุดห้า เมตรคูณสามครับ
เหมือนกันเนาะเท่ากันนี่
เหมือนกันเท่ากันเลย นี่
อยู่นี้เลย
ใช้งานจริง
หนึ่งจุดห้าคูณ สามเมตร
ครับ
เนาะ ลดสเต็ปให้เหมือนกัน เหมือนกันเลยกระเบื้องไม่ต่างกันลายเดียวกันเนาะ
ครับ
สุขภัณฑ์เราก็มีให้แต่อ่างล้างหน้าแกเปลี่ยนใหม่นะเป็นแบบตั้งรอย ตั้งรอยกระเบื้องแกสวยสวยกระเบื้องผนังแกสวยนะสีแกกล้าใส่จริงๆแกกล้าใส่จริงๆก็สวยเด่นเลยงามเลยล่ะ งามเลยล่ะเอาเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวห้องครัวอยู่ฝั่งนี้ ห้องครัวขนาดเท่าไหร่เว้น
สามคูณสามจุดห้า เมตรครับผม
สามคูณสามจุดห้านี่มามีเคาน์เตอร์พร้อม
นี่ นี่
เท่าไหร่นะห้องครัวขนาด
ขนาดสามคูณสามจุดห้า เมตร
สามคูณสามจุดห้า เมตรไม่แคบมีเคาน์เตอร์แถมให้สามเมตร
ครับ ใช่ แถมให้สามเมตร
มีบานซิงค์แถมให้สามชุด
บานคู่บานเดี่ยวบานแก๊สมีให้
อ่าแล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้เนาะ
ครับนี่
ปกติเป็นสองหลุมแต่แก
อันนี้ เอาหนึ่งหลุม
เลือกเป็นหลุมเดียว
ครับแล้วก็กันเปื้อน
อัน การเปื้อนปูให้
ครับ
ตัวนี้อ่าแกซื้อเองงานเพิ่มงานเพิ่ม
งานเพิ่มเติม ครับ
อันนี้เราก็สามารถจัดได้จัดรวมกันได้ว่าจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงไหนเครื่องล้างจานไว้ตรงไหนตู้เย็นไว้ตรงไหน
ครับผม ใช่ ครับ คุยกันได้
เตาอบไมโครเวฟอันนี้เราสามารถแจ้งได้
ครับผม
อ่าเราจะได้เหลือที่ไว้ให้อันนี้ก็ประตูหลังบ้านไม่มีอะไร
ครับ
ตูหลังบ้าน นี่ตูหลังบ้านเขาเดินมาแล้ว
เปิดไปเจอวิวสวยๆเลย
เมื่อกี้
ใช่
เอาเสร็จเรียบร้อยไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ล่มสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
มาส่งบ้านแม่ล่มเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอขอบอกลูกกันมันหนักนะ
<laughs>
ทางเดียวทางทางเดียวทางกาลิ้นกะขอขอบคุณแม่ล่มนะที่ที่ให้โอกาสมาเฮ็ดจังได้ก็เป็นบุญเป็นคุณอยู่แล้วคันเมืองติดตามแล้วก็มาเฮ็ดบ้านน้ำ อ่าเดี๋ยวก็ขอบคุณพี่ล่มหลายๆแม่ล่มหลายๆที่จริงเอิ้นพี่เด้แล้วหน้าเด็กอยู่เนาะขอบคุณแม่ล่มแล้วก็ขอบคุณพ่อใหญ่น้ำ
จ้ะเห็น เห็นอยู่ในเห็นอยู่ในคลิปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็พอใจก็ก็เลยโทรหาเลยก็เลย
ครับ
แบบว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดบ้านงามเด้
ครับ
เอาการลิ้นบ้านสวยนี่ล่ะ
ครับเอา
อย่า
ผมขอให้แม่ล่มก็
อะอะไรอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวขอให้แม่ล่มก็พ่อใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบอกเพื่อนนะให้เพื่อนมีความสุข
อ่า
แล้วก็มีอย่างเดี๋ยวผมถึงจะไปต่างประเทศแล้วผมก็ยังดูแลบ้านให้คือเก่าให้เพื่อนมีความสุขหลายๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อน
จ้า
หลายๆครับ
Happy happy to live in this house.
อืม
โอ้ย
He will take care all.
บ้านบ้านสวย ja การินบ้านสวย
ครับ การเรียน
การินบ้านสวย
Ja, ja, น่บ้านบ้านสวยมาก
บ้านสวยมา
เอาขอบคุณ
ๆสวย
กๆ
ครับ
สวยมากมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขหลายๆครับ
Ja,
อืม
เดี๋ยวอันนี้เขาเก็บไปก่อนอ่ะพี่
ja.
จ้า
จ้างเขาเก็บให้พี่หน่อย
And foto สวยมาก
โฟโต้โฟโต้
สวยมากๆอืม
ๆโอ้
ฮอตฮอตนะเห็นไหม
จ้า
คึกคึกทั้งคืน คึกทั้งคืนเอา ทีนี้เขามาสัมผัส
จ้า
อ่าแม่ล่มก่อนเป็นยังไง แม่ ไปเห็นกาลิ้นมาจากไส
เห็นกาลิ้นอยู่ในเพจเนาะค่ะเนาะเข้าไปหลายหลายหลายเพจแล้วมามาแบบว่ามาโดนใจกับกาลิน
ถือใจบ้านหลังนี้
คือถือใจมากเลยคือว่าเอาบ้านน้องชินรงค์อยู่หนองคายแม่นบ่
จำชื่อได้ว่า
เออแม่น
จำชื่อได้ว่า
บ้านบ้านยายนวล
ชื่อนั้น โอ้จำเลยว่าแสดงว่าแมวแล้วมึง
จ้า บ้านยายนวลแล้วก็มากเลยแล้วก็บอกเฮ็ดเลย แต่ว่าก็สิมีตัวส่วนต่างว่ายกสูงแค่นั้นแหละ
แมน
อืม
สูงขึ้นเนาะครับเนาะ
สูงขึ้น
เป็นยังไงแม่เฮ็ดบ้านออกมาเร็วบ่นี่
โอ้เฮ็ดได้แบบรวดเร็วทันใจประมาณห้าเดือน
จักเดือนเขาเฮ็ดจักเดือน ห้าเดือน
แม่น
เรียบร้อยเลยบ่ติดฝน
บ่ติดหยังเงินก็บ่ติด
วิวโคตรงามเลย
อืมแม่น
วิวบ้านแม่ก็งามบ้านก็งาม
หันหน้าใส่ผู้สองอันเลย
แม่น
สุดๆเลย มี
บ้านนี้
มีแต่ผู้วานเข้ามาป๊าดบ้านหลังนี้คืองามคักแท้คือบ่ไปไว้ในตรงถนนเนี่ยว่าซั่นว่าโอ้ยอยู่นี่ล่ะสวยแล้วซั่นดอก
แม่แม่แม่ล่มบอกเพิ่นแน่ว่า คือกับตัวจริงบ่ ที่เอ้ยคือคืออันที่เมืองมาบ่
บ้านนี่ เป๊ะเลยค่ะ สวยสวยสวยกว่าอีก
ได้ไปเมืองบ้านน้องจินนรงค์บ่แม่
บ่บ่ได้ไปเบิ่งจ้ะ
เฮาคิดบ่ว่าอันสิเป็นหลังแบบจังซี่
บ่บ่คิดเลยบ่บ่บ่คิดเลยว่าจะออกมาเป๊ะเป๊ะ
อืม
เป๊ะเกินคาดเลยเกินคาด
อีกอันนึง ผมอยากรู้ว่าแม่นี่ให้พ่อใหญ่เราได้เห็นรูปบ้านหลังนี้ก่อนที่จะสร้างบ่
อันเบิ่งบ้านน้องชินรงค์เลยเป็นตัวอย่างเห็นจ้ะ
เราเห็นบ่ ถามเราดูเราเห็นบ่
Papi Papi เข้าใจนิดหน่อย
อ่า อ่าป้าปี
Papi เข้าใจนิดหน่อย
ป้า ป้าปี see and see the photo we shoot the house in the นาเมชินรงค์บ้านน้องชินรงค์ and uh, photo in website เนาะ then we shoot this one.
เหมือนกันบอกกับ
Yeah.
Also you
ตัวจริง
In it
you
same same exactly ไหม
you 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 give me idea, girl.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
See the same in photo in review.
Mm, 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 mm.
Yeah.
YouTube video.
Yeah, YouTube.
We see
เห็น
อืมเห็น
YouTube video. Tilak looking looking YouTube video hunting,
แบบเรา ตั้งใจไว้บ่
จ้ะ
looking for nice
ที่เราคิดไว้กับ
But
barn.
ตัวจริงตอนนี้เป็นยังไง
and and now and from photo from from photo before and now original is same ไหม same yeah.
Mm, yeah, yeah, yeah. It's correct. The door, the door,
Correct.
คอแรกแปลว่าไง
คือ correct คือ
yeah.
ครับ
แล้วมาออกมาเหมือน เลย
เหมือนเลย
The door, the door special.
อืม
เหมือนเลย
จ้า
The door special, so I go.
โอ้โอเคมาเดี๋ยวเราผ่านมา
จ้า
ครับพี่
Yeah, yeah, yeah,
อ่า
อ่ะ
yeah.
จากไหนผมกะข้าสันกะ ผมกะขอขอบคุณแม่ลมพ่อใหญ่ให้อยู่บ้านร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้
จ้า จ้า
happy เด้อมาอยู่เมืองไทยบรรยากาศโคตรดีเลย
จ้า
เนาะบ่ต้องซีเรียสมีอย่างเดี๋ยวผมดูแลให้
จ้า
ขอบคุณแม่ลมกับพ่อใหญ่หลายๆขอบคุณคร
จ้าขอบคุณขอบคุณการินเช่นกันเด้อจ้า
ับ ครับ ครับ
ที่ได้เฮ็ดบ้านสวยๆให้แม่กับพ่อใหญ่
ครับ ครับ
happy
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
very happy
Yeah,
เนี่ยเอาสุดท้ายก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับ หรือว่าทางในเพจการินคือเก่า search เข้าไปเลยการินบ้านสวย ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับเนาะเอาไปเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับแม่ลมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
yeah.